สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน สวัสดีทุกๆคนนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศ ยินดีเข้าสู่ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงนะครับ ชาแนลนะครับผม วันนี้ก็ พาออกมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ที่ บ้านฉางนะครับที่บ้านฉาง ที่บ้านฉางสวัสดีค่ะสติ๊ก สติ๊กเอ้ย สวัสดีครับพามาเล่นกับสติ๊กกับสตาร์นะครับ พามาเล่นกับสติ๊กสตาร์ วันนี้ก็เป็นวันที่ เท่าไหร่ครับเพื่อนๆ27เนาะใช่ไหม วันที่27เดือนสิงหาคมพ.ศ. 2568ครับเพื่อนๆ อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็ วันนี้ทำงานกลางวันครับ ทำงานกลางวันครับพี่น้อง เนาะ เมื่อวานนี้หลังจากเมื่อวานนี้ก็ลาหยุด1วันนะครับผม บ่ได้ไปทำงานนะครับเนื่องจากสุขภาพร่างกายเนาะพี่น้องเนาะ จำเป็นต้องลาเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนนะครับเด้อที่มาติดตาม ดูคลิปอนุนนำโขง ก็เป็นคลิปที่เกี่ยวกับบ้านนี่แหละครับพี่น้องเนาะ การใช้ชีวิตการอยู่กับสัตว์เลี้ยงเนาะก็มีสตาร์กับสติ๊กนะครับเนาะ แต่ละมือ หลังจากเมื่อวานนี้ก็ไป ทำธุระพี่น้องเมื่อวานนี้เนาะ ไป โรบินสันบ้านช้างเนาะไปทำฟันพี่น้อง ไปทำฟันไปขูดหินปูนไป ดูแลฟันเนาะดูแลสุขภาพปาก สุขภาพปากเป็นสิ่งสำคัญที่พี่น้องเพราะว่า ทุกมื้อเนาะเราต้องกินข้าวเนาะ มีโอกาส ที่ช่องปากเราสิเกิดการอักเสบสิเกิด ฟันผุสิเกิดอะไรหลายๆอย่างนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกต เราก็สิรู้นะครับเนาะ ความเปลี่ยนแปลงของช่องปาก เราจำเป็นมากๆว่าเพราะว่าทุกๆมื้อนี่เราสิได้ กินเนาะ กินอาหาร นะครับกินอาหารลงไปนะครับช่องปากเราเป็นยังไงบ้างมันอักเสบไหมมัน เกิด อะไรขึ้นในช่องปากไหมนะครับเราก็ คิดครับสวัสดีครับ สติ๊ก ไอ้ลายนี้ก็โอ้ย <laughs> ตึ้งตึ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 ง เขาชอบหยอกเพื่อนๆเขาชอบหยอกเขาชอบมาเล่นด้วยเนาะเขาชอบมาเล่นด้วย ชอบมาเล่นด้วยกับตา สัตว์เขาก็มีหัวใจเหมือนกันเพื่อนๆเขาอยากเล่นด้วยเขาอยากหยอก เพราะว่าเขาไม่รู้จะทำอะไรให้เราเพราะว่าเราดูแลเขา เขาก็ ตอนมาจากทำงานเขาก็อยากมาเล่นด้วยมา คงสอบถามในวิธีของเขานั่นแหละเนาะ กระดีกระดาวิ่ง มาจับแขนจับขาเพื่ออยากให้อุ้มสติ๊กนี่เป็น หมาที่ ค่อนข้างจะ ซีเรียสนะครับเรื่อง ปฏิสัมพันธ์อย่างพวกเราเนี่ย มาจากทำงานเนี่ยถ้าเกิดไม่อุ้มเขาหรือว่าไม่คุยกับเขาเนี่ยเขาจะเศร้า เขาจะไปนั่งอยู่อด <laughs> นั่งอยู่ตัวเดียวเลยนะไม่สนใจใครเลย จนเราต้องไปง้อเขาอะ เนี่ยนะครับ เขาเป็นหมาเพศเมียครับอายุประมาณ5 ปีแล้วครับสตาร์กับสติ๊กนี่อายุเท่าๆกันนะครับแม่เดียวกัน ครอบครัวเดียวกันนะครับ อ่ะ คุยกับพ่อแม่ไปซีนะลูกสวัสดีค่ะหนูชื่อสติ๊กนะคะ หนูชื่อสติ๊กนะคะ เป็นลูกตาโนนจ้า ตาโนนลูกนะ หมาพันธุ์นี้นะครับเวลาเขาตกใจเนี่ยเขาตกใจง่ายเพื่อนๆตกใจง่ายมากเพราะฉะนั้นเราพยายาม เอาเขาไว้ ในที่ปลอดภัยเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเอาเขาไปไว้เหมือนหมาธรรมดาเนี่ยเขาได้ยินเสียงโป้งป้างเขารู้ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเนี่ยเขาจะ ตกใจง่ายนะครับเป็นหมาที่ตกใจถ้าตกใจเนี่ยโอ้โหถึงกับเศร้าถึงกับไปเลยนะครับ เห็นลายตัวแล้วเห็นลายพันธุ์แล้วสตาร์ สตาร์เอ้ย ความปลอดภัยมันก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราดูแลเขาแล้วเราก็อยากให้เขาปลอดภัย เหมือนคนในบ้านนี่แหละเพื่อนๆ ก็เหมือนสมาชิกในบ้านนี่แหละไอ้นี่เนี่ยไม่สนใจใครเลยเนี่ยไม่สนใจ <laughs> เขาเป็นหมาเพศผู้ เนาะ แต่ว่า จะทำยังไง จะขยายอำนาจยังไงนั่นแหละ <laughs> อันนี้นี่เฟียอย่างเดียวเลยเนี่ย มาเฟีย สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับที่มา ให้กำลังใจ ที่มาดูคลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวที่อานนท์ ลุ่มน้ำโขงถ่ายลง อานนท์ ลุ่มน้ำโขงก็ขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่าน ที่มาให้กำลังใจ ไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศ นะครับ ขอบคุณมากๆครับผม ส่วนคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีครับผม ก็ คลิปนี้ก็คงส่งเพื่อนๆนะครับ แค่นี้เนาะคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เมื่อวานนี้ไปทำช่องปากนะครับเพราะว่า เราต้องดูแลสุขภาพนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นทางปากหรือว่าทางร่างกายเราก็ตามเพราะว่าเวลามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราแก้ไขอะไรไม่ได้เพราะว่าเราต้องให้หมอเขาจัดการ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟันผุหรือว่าดูแลช่องปากเหงือกบวมเหงือกอักเสบเนี่ยนะครับจำเป็นต้องได้กินยานะครับผม เห็นหมอเขาก็แนะนำมานะครับเพื่อนๆเมื่อวานเนาะหมอเขาแนะนำมาว่า เวลาแปรงฟันนะครับเวลาแปรงฟันอย่าแปรงเร็วอย่าแปรงแรงนะครับเนาะเหงือกเรามันอ่อนเนาะถ้าเราแปรงแรงเนี่ย แปรงไอเนื้อ ไอ ขนแปรงสีฟันเนี่ยมันก็จะทำลายเหงือกเราได้ทำให้เหงือกอักเสบได้เนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะฉะนั้นก็ให้ดูแลสุขภาพปากเราให้ดีเพราะว่าอายุเยอะแล้วเนี่ยนะครับสุขภาพปาก แน่นอนแหละมันเริ่มเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นฟันหรือเหงือก นะครับเราต้องดูแลให้ดีนะครับเวลาเรากินอะไรลงไปเนี่ยมันจะสะสม หมักหมมก็จะเป็นหินปูนไปเกาะติดตามรากฟันเนาะ ถ้าเราไม่ไปเอาออกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหงือกอักเสบนะครับเพื่อนๆอันนี้ไม่ใช่อนุนผมแนะนำเองนะเป็นหมอนะครับหมอโรงพยาบาลรากฟันนะครับที่โรบินสันบ้านฉางนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆเนาะดูแลสุขภาพไม่ว่าจะสุขภาพกายสุขภาพปากเนาะ สุขภาพปากเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าต้องดูแลเราเนาะโอเคฝากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับจะได้มีคลิปของอนุน้องผงมาโชว์อีกเนาะสวัสดีครับ